ตลกดีนะคะ คนที่เขาเคยทิ้งคุณไป ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้ เขาจะกลับมาง้อ มาขอโอกาส กลับมาขอคืนดีคุณอีกครั้ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่สนใจใยดี แล้วก็ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำหัวใจ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงอยากจะกลับมา ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงคิดจะห่วงหาอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงคิดจะกลับมา หรืออยากจะกลับมาหาคุณ ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า เขาน่าจะไปเผชิญนะ หรือเจอกับอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจ อาจจะรู้แล้วว่าไม่มีใครดีเท่ากับคุณอีกแล้ว อาจจะเข้าใจแล้วว่าคุณมีคุณค่าและสำคัญมากแค่ไหนสำหรับเขา ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากจะกลับมาจัง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าพอห่างกันไปจริงๆ และเขาได้ไปใช้ชีวิตในแบบของเขาจริงๆ เขาเข้าใจแล้วว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือคุณนั่นเอง ทีนี้คุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหรือไม่ขึ้นอยู่กับใจของคุณแล้วนะคะวันนั้นที่ฉันต้องเจ็บและเสียใจ เธอไปไหนไม่เห็นมาบอกกันสักคำ แล้ววันนี้มาทำเป็นดีให้ความหวังเซอร์ไพรส์จัง แต่ฉันยังจำไม่ลืม